ธรรมะวันละนิด ชีวิตแจ่มใส และในวันนี้ก็จะได้พูดในเรื่อง การ สร้างบุญ หรือการสร้างคุณงามความดี การสร้างคุณงามความดี ทั้งในครอบครัว เช่นการแสดงออกบอกถึงซึ่งความเป็นคนกตัญญู ได้ ตอบแทน เลี้ยงดูบิดามารดา หรือการสร้างคุณงามความดีทั้งในทางพระพุทธศาสนา หรือคุณงามความดีในทางสังคม ความดีที่เราได้สร้างทำเอาไว้ด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์ ความดีเหล่านี้ก็จะเป็นสมบัติของพวกเรา ผลแห่งการได้สร้างคุณงามความดี แน่นอนนะจิตใจของเราก็มีความสุข คิดถึงคุณงามความดีที่เราได้สร้างทำเมื่อไรก็สุขใจเมื่อนั้น คิดถึงคุณงามความดีของเราที่ได้สร้างทำเอาไว้ นะคิดถึงในช่วงเช้าเราก็มีความสุขช่วงเช้าคิดถึงในช่วงเที่ยงเราก็มีความสุขช่วงเที่ยง คิดถึงในช่วงเย็นเราก็มีความสุขในช่วงเย็น คิดถึง ก่อนนอนเราก็มีความสุขก่อนนอน คิดถึงคุณงามความดีของเรา เมื่อใด เวลาใด เมื่อนั้นเวลานั้นเราก็มีความสุข นะจิตก็ผ่องใสใจก็ผ่องแผ้ว มีความสุขที่ มันเกิดจากภายใน นะก็คือเกิดจากใจของเรานี่ก็นำพาให้ภายนอกเกิดความกระชุ่มกระชวยไปด้วย แล้วก็มีแต่ นะความเปล่งปลั่ง ใน รูปพรรณสันฐานสีหน้าใบหน้าก็จะแลเห็นถึงความผ่องใสถึงความสุข นี่คือความดีถ้าเราได้สร้างทำเอาไว้ผลแห่งความดีนี่ก็ทำให้เราสุขกายแล้วก็สบายใจ การสร้างคุณงามความดีหรือว่าการสร้างบุญนั้นนะบางท่านบางคนนี่ พอสร้างบุญเสร็จนะเขาก็ตั้งจิตอธิษฐานใจ นะความดีที่ข้าพเจ้าได้สร้างทำครั้งนี้ นะขออุทิศให้กับบิดามารดาปู่ย่าตายาย เจ้ากรรมนายเวร นะเขาก็อุทิศให้กับบิดามารดาปู่ย่าตายายที่ล่วงลับ นะที่จากไปก็เป็นการแสดงออกบอกถึงความกตัญญู นะอีกประการหนึ่ง นะบางท่านก็ได้สร้างคุณงามความดีนะก็ตั้งจิตอธิษฐานใจ ขอให้ข้าพเจ้า ได้สำเร็จในตำแหน่งแห่งที่มีความสมหวังดังปรารถนา นะบางท่านก็สร้างความดีหรือว่าสร้างบุญแต่ก็ไม่ได้อธิษฐานอะไรเลย นะทำแล้วก็ สบายใจแล้วก็เท่านั้นเอง บางท่านสร้างคุณงามความดีเสร็จสับเรียบร้อยก็ตั้งจิตอธิษฐานใจ ขอให้ข้าพเจ้าร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี มีเงินไหลนองมีทองไหลมา ให้ ไปไหนมาไหนมีแต่คนเคารพรัก และก็ให้มีความโชคดี นะจับลอตเตอรี่ก็ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ นะบางท่านเองก็ ทำบุญไปแล้วบางทีก็เกิดความท้อและก็เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ นะที่เกิดความท้อเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจก็เพราะเห็นว่า ตนเองก็ทำความดีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมานะ สร้างบุญทานการกุศล ไม่เคยขาดตกบกพร่อง นะเรื่องวัดวาอารามนี่ถ้ามีอะไรเราก็ไปช่วยเหลือเกื้อกูลมาโดยตลอดบุญทานการกุศลนี่ก็สร้างทำมาโดยตลอด แต่ว่าบางคนนี่ วัดก็ไม่เข้าเหล้าก็ไม่ขาดบาตรก็ไม่เคยใส่ จิตใจของเขาก็ไม่เคยที่จะมาข้องแวะในพระพุทธศาสนาไม่เคยมาฟังเทศน์ฟังธรรมไม่เคยมารับศีล ก็ไม่เห็นเขาจะสนใจในทางพระพุทธศาสนาแต่ว่า ทำไมเขาถึงโชคดี นะมีโชคได้กับรางวัลใหญ่ๆเช่นถูกลอตเตอรี่อย่างที่หนังสือพิมพ์เขาลงอย่างที่ทีวีเขาออก นะก็เลยเปรียบเปรยกับบุคคลนั้น นะกับตนเองนะแล้วก็ทำให้เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจเกิดความท้อว่าเอ๊ะแปลกเหลือเกิน นะคนคนนี้ นะก็ไม่เคยเห็นจะสร้างคุณงามความดีอะไร มีหนำซ้ำก็นิสัยใจคอก็เห็นแก่ตัวแต่ทำไมได้ยินแต่ข่าวว่านะถูกหวยรวยเบอร์เดี๋ยวก็มีโชค นะจากการเสี่ยงโชค นะลอตเตอรี่ก็ตาม หรือว่าตำแหน่งแห่งที่ของเขาก็ทำไมเขาจะเดินเอาจะเดินเอาแต่ว่าตนเองนี่ทำไมสภาพ นะเท่าที่เห็นเป็นอยู่ก็ลำบากตรากตรำบุญก็ทำมานะแต่ทำไมบุญไม่เคยส่งผล นะบางทีก็ไปเสี่ยงโชค นะไปจับ ลอตเตอรี่นะแต่ทำไมไม่เห็นเฉียวไม่ฉากเลยแม้แต่น้อยนิดคิดแล้วก็เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ ญาติโยมทั้งหลาย ที่เราได้แลเห็นเขาถูกหวยรวยเบอร์หรือว่าถูกรางวัลใหญ่เนี่ย แม้ว่าเขาจะไม่ได้ทำบุญทานการกุศลในชาตินี้ก็ตามนะ แต่ว่าเขา ได้สร้างคุณงามความดีเอาไว้แล้วตั้งแต่อดีตชาติคือมีเหตุปัจจัยที่จะหนุนนำ นะได้ ส่งผลมาให้ชาตินี้ นะเขาได้ประสบความสำเร็จและก็สมหวัง อย่างนั้นเรา แม้ว่า จะยังไม่ประสบความสำเร็จยังไม่สมหวังก็ตามโยมนะก็ถือว่าความดีที่เราได้สร้างทำเอาไว้ไม่ได้สูญหายไปไหนนะก็ยังจะ ติดตัวพวกเราไปทุกภพทุกชาตินะแต่ว่าความดีนี่ต้องใช้ระยะเวลาในการรอคอยโยม นะแต่ว่าความดีที่เราได้ทำไปเมื่อถึงเวลาเดี๋ยวเขาก็จะส่งผลเองโยม ญาติโยมทั้งหลายก็เปรียบง่ายๆนะเหมือนกับที่นักปราชญ์ก็ได้กล่าวเอาไว้ว่าดอกไม้จะเบ่งบาน ก็ต้อง รอการเวลาบุญกุศลที่เราได้สร้างสมอบรมมาเมื่อถึงการเวลา บุญกุศลก็จะส่งผลอย่างแน่นอน อันนี้เห็นชัดเลยโยมว่าโอ้จริงๆอย่างว่า ดอกไม้ นะเรา อาจจะเคยปลูกดอกไม้ นะ เช่นการหว่านเมล็ดทานตะวันเช่นการหว่าน เมล็ดดาวเรือง เช่นการหว่านเมล็ดดอกบานไม่รู้โรยหรือว่าดอกไม้ต่างๆนานา นะที่ญาติโยมได้เคยปลูก นะกว่าเขาจะเจริญเติบโตกว่าที่เขาจะได้ นะผลิดอก และก็ให้เราได้แลเห็น นะความสวยงามของดอกไม้ กว่าที่เราจะได้ นะ เกิดการชื่นชมดมดอม ในดอกไม้ต่างๆนานาหลากหลายชนิดนี่โยมก็ต้องใช้ระยะเวลานี่ก็ตั้งหลายเดือนทีเดียว หรือว่าผลไม้ รากไม้หรือว่าผลไม้ต่างๆนานาชนิดเนี่ยโยมสังเกตดู ไม่ว่าจะเป็นฟักแฟงแตงโมส้มโอถั่วเขียว หรือต้นกล้วยต้นอ้อย ต้นมะนาวต้นมะพร้าวต้นตาลก็ตาม ต้น ผลไม้เหล่านี้กว่าที่เขาจะผลิดอกออกผล ให้เราได้ เก็บมากินมาทานกันนี่ก็ใช้ระยะเวลา นี่ก็ ว่ากันนี่ก็หลายเดือน นะบางต้นเช่นต้นมะพร้าวต้นตาลนี่โยม นะต้องใช้ระยะเวลานี่ก็หลายปีกว่าที่เขาจะผลิดอกออกผลให้เราได้เก็บผล มากินมาทาน ทุกสิ่งทุกอย่างญาติโยมทั้งหลายก็ จะต้อง มีระยะการเวลานะแม้แต่ เมื่อครั้งที่เราอยู่ในครรภ์ของมารดานี่ ก็อยู่ในครรภ์ตั้งเก้าเดือนสิบเดือนกว่าจะได้คลอดโยม พอคลอดออกมากว่าจะนั่งได้นี่ก็ต้องใช้ระยะเวลาอีกตั้ง นะหลายวันหลายเดือนกว่าจะยืนได้กว่าจะเดินได้กว่าจะวิ่งได้โยมนะใช้ระยะเวลาทั้งนั้นทีเดียว นะหรือว่าการศึกษากว่าจะเรียนจบป หก นี่ก็ต้องใช้ระยะเวลาตั้งหกปีนะถ้าหากว่า ไม่สอบตกนะโยม ต้องใช้ระยะเวลาตั้งหกปี หรือเรียนมัธยมกว่าจะจบม หก ก็ใช้ระยะเวลาอีกตั้งหกปี หรือการสร้างกุฏิการสร้างห้องน้ำห้องสุขาการสร้างศาลาปฏิบัติธรรมการสร้างอุโบสถนิยม ใช่หมายความว่าสร้าง วันนี้ก็จะเสร็จวันนี้โอ้ยใช้เวลานี่ก็ ตั้งหลายวันหลายเดือนหลายปีนะโยมเสนาสนะหรือว่าศาลาปฏิบัติธรรมหรือว่าอุโบสถนิโยม บางครั้งพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าวาดนำพาเราได้ สร้างศาลาปฏิบัติธรรมได้สร้างอุโบสถนี่บางที สร้างยังไม่ทันเสร็จนะบางครั้งได้ครึ่งเดียวท่านก็มรณภาพไปเสียก่อน นะรูปใหม่ นะจึงมาสารงานต่อกว่าจะสร้างศาลาปฏิบัติธรรมเสร็จกว่าจะสร้างอุโบสถเสร็จนิโยมก็ต้องใช้ระยะเวลาเหมือนกัน นะ การเดินทางเช่นจะเดินทางจากโคราชไปกรุงเทพนะก็ต้องใช้ระยะเวลาอีกตั้ง สามสี่ ชั่วโมง หรือว่าเราจะหุงข้าวนี่ก็กลัวข้าวจะสุกก็ต้องใช้เวลาอีกตั้งหลายนาที หรือการปลูกข้าวกล้านิยมกว่าจะได้ นะผลิดอกออกผลเป็นรวงนะใช้ระยะเวลานี้มากมายหลายขั้นตอนโยม กว่าจะไถกว่าจะหว่านกว่าจะดำกว่าจะเกี่ยว กว่าจะนำเมล็ดข้าวมา แล้วก็นำไปสีกว่าจะได้มีข้าวกินในโยมก็ใช้ระยะเวลานี่นะก็ว่าแล้วก็หลายเดือนทีเดียว นะเมื่อเราพิจารณาเช่นนี้เราก็จึงจะเข้าใจว่าอ๋อทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยต้องใช้ระยะเวลา อย่างนั้นบุญกุศลที่ญาติโยมได้สร้างสมอบรมมาเมื่อถึงเวลาเนี่ยโยมเขาจะส่งผล โดยอัตโนมัติ เหมือนกับ เขาเจาะน้ำบาดาลหรือญาติโยมเคย นะขุดบ่อ ถ้าเกิดว่าขุดไปยังไม่ถึงตาน้ำเนี่ยโยม นะน้ำมันก็ไม่ออกแต่ถ้าหากว่าเราขุดไปขุดไปขุดไปจนถึงตาน้ำ น้ำก็ ซึมออกมาผุดออกมานะเราก็จึงได้ นำน้ำไปดื่มไปอาบ นั่นแสดงว่า เมื่อถึงเวลา บุญกุศลที่เราสร้างมานิยมจะส่ง เราอย่างแน่นอนแต่ขอให้เรานั้น อย่าท้ออย่าน้อยเนื้อต่ำใจ ขอให้เราได้สร้างคุณงามความดีต่อไปด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์นี่แหละ บางครั้งเราสร้างคุณงามความดีด้วยตนเอง บางครั้งเห็นคนอื่นไปสร้างคุณงามความดีเราก็ยกมืออนุโมทนาสาธุนี่โยมก็ได้อานิสงส์เหมือนกัน นะเพียงกล่าวคำว่าสาธุนี่โยมก็ได้อานิสงส์ อย่างคุณงามความดีที่ญาติโยมได้สร้างทำได้ขวนขวายนี่เป็นสมบัติของเราเป็นเสบียงของเราสะสมอบรมเอาไว้ คุณงามความดีเหล่านี้ก็จะส่งผลแก่ตัวเราอย่างแน่นอนเมื่อถึงกาลเวลา ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลายขอเจริญพร